สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวของเพชรพระอุมากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเล่มที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในตอนที่พีคที่สุดทั้งเข้มข้นทั้งน่ากลัว นั่นก็คือเล่ม7จอมผีดิบมันไตรครับ คือต้องบอกว่าเล่มนี้แหละครับที่เปลี่ยนโทนของเรื่องไปเลย จากการผจญภัยในป่าล่าสัตว์แบบที่เราคุ้นเคย มันกลายเป็นการเผชิญหน้ากับอำนาจลึกลับ ไสยศาสตร์ มนต์ดำแบบเต็มๆตัว เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญอย่างแท้จริงในภาคแรกเลยก็ว่าได้ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะไล่เรียงกันในวันนี้ก็มีตั้งแต่การก้าวเข้าไปในดินแดนต้องคำสาป การปะทะกับกองทัพผีดิบ ไปจนถึงการเปิดตัวจอมขมังเวทอย่างมันไตร แล้วก็ปริศนาของแง่สายที่เริ่มเผยออกมา ก่อนจะไปถึงจุดที่การเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ก้าวแรกสู่ความสยองกันเลย เมื่อคณะเดินทางของรพินทร์ไพรวัลย์ได้เดินลึกเข้าไปในเขตป่าที่มันไม่ธรรมดาอีกต่อไป มันคือเขตแดนต้องห้ามที่มีคำเล่าลือว่า ใครที่เข้าไปไม่เคยมีใครได้กลับออกมา ชื่อตอนจอมผีดิบมันไตรนี่ก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าศัตรูหลักคือใคร เหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นในเขตอาถรรพ์ลึกที่มีปราสาทโบราณตั้งอยู่ และนี่คือครั้งแรกเลยที่คณะเดินทางต้องเจอกับศัตรูที่ไม่ใช่คนหรือสัตว์ แต่เป็นอะไรที่มันอยู่เหนือธรรมชาติไปแล้ว การบรรยายบรรยากาศในตอนนี้คือสุดยอดมากครับ จากป่าร้อนชื้นธรรมดา มันก็ค่อยเปลี่ยนไป อากาศมันเย็นเยือกแบบผิดปกติ ทุกอย่างเงียบกริบจนน่าอึดอัด มันเป็นสัญญาณเตือนเลยว่า พวกเขากำลังเดินเข้าหาอะไรบางอย่างที่มันทรงพลังและชั่วร้ายมากๆ ที่แผ่ออกมาจากปราสาทเก่าแก่ตรงหน้านั่นเอง และแล้วสิ่งที่ทุกคนสังหรณ์ใจมันก็เกิดขึ้นจริงครับ แต่สิ่งที่ออกมาต้อนรับพวกเขาเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่มันคือกองทัพของสิ่งที่เคยตายไปแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ ทีมพลานระดับพระการที่ผ่านสิงสารสัตว์มานับไม่ถ้วน ตอนนี้กำลังจนตรอก อาวุธปืนที่เคยใช้ได้ผลเสมอมา ยิงไปเท่าไหร่มันก็ทำอะไรกองทัพผีดิบพวกนี้ไม่ได้เลย ยิ่งสู้พวกมันก็ยิ่งลุกขึ้นมาใหม่ มันเป็นวินาทีที่ทุกคนตระหนักแล้วว่าศึกครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งไหน เพราะคู่ต่อสู้ของพวกเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอีกต่อไป ทีนี้พอพวกสมุนผีดิบเป็นแค่ตัวประกอบคำถามสำคัญก็คือ แล้วใครล่ะ คือตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ ใช่ครับคำถามนี้มันก้องอยู่ในหัวของทุกคนในตอนนั้นเลย ใครกันแน่ที่มันมีอำนาจปลุกคนตายให้มาเป็นกองทัพแบบนี้ได้ แล้วก็สร้างอาถรรพ์สุดสยองนี้ขึ้นมา และคำตอบก็คือ มันตรายจอมขมังเวทผู้มีชีวิตเป็นอมตะจากการใช้มนต์ดำ เขาคือเจ้าแห่งดินแดนต้องคำสาปแห่งนี้ ผู้บงการทุกอย่าง และเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่คณะเดินทางเคยเจอมาเลยครับ ในจังหวะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะจบสิ้น ความหวังดับวูบลงไปแล้ว จู่ๆก็มีคนคนหนึ่งก้าวออกมาเพื่อจะพลิกสถานการณ์ทั้งหมดครับ นึกภาพตามนะครับทุกคน ทุกคนกำลังจะตาย อาวุธก็ใช้ไม่ได้ผล แต่แล้ว แง่งทรายพรานป่าชาวกะเหรี่ยงที่ปกติจะเงียบๆ ที่ทุกคนมองว่าเป็นแค่คนนำทาง กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดหวังมาก่อน และนี่คือจุดพีคของเรื่องเลยครับ ชายที่ทุกคนเห็นเป็นแค่ลูกหาบธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จู่ๆกลับร่ายมนต์คาถาโบราณที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แถมยังรู้จุดอ่อนของมันตรายอีกต่างหาก คำถามคือ เขารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง การกระทำของเขาเนี่ยมันช่วยทุกคนให้รอดตายก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างปริศนาที่ใหญ่กว่าเดิมเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเขาขึ้นมา ถึงแม้คณะเดินทางจะรอดมาได้นะครับ แต่คำถามใหญ่มันก็เกิดขึ้นในใจของทุกคนแล้วว่า ตกลงแล้ว แง่ทรายคือใครกันแน่ และปริศนานี้แหละครับ ที่จะเป็นปมสำคัญมากๆ ในการเดินทางครั้งต่อไป แต่ชัยชนะที่ได้มาเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงมากครับ และมันได้เปลี่ยนเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ไปอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าในการต่อสู้กับมันไตรครั้งนี้ คณะเดินทางต้องสูญเสียบุคลากรคนสำคัญไปหนึ่งคนครับ ซึ่งมันเป็นความสูญเสียที่สร้างบาดแผลให้กับทุกคน และเป็นเครื่องย้ำเตือนเลยว่า ภารกิจที่ทำอยู่เนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตจริง ๆ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องเลยครับ หลังจบศึกนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วว่า ภารกิจของพวกเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การตามหาคนหายอีกต่อไปแล้วแต่มันได้ขยายสเกลกลายเป็นการต่อสู้เพื่อทำลายล้างอำนาจมืดที่ครอบงำดินแดนแห่งนี้อยู่ เป้าหมายมันใหญ่ขึ้น และอันตรายกว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลยครับ การปราบมันตรัยได้สำเร็จเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ว่า ในเมื่อจัดการจอมปีศาจไปได้หนึ่งตนแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรที่น่าสะพรึงกลัวกว่านี้ รอพวกเขาอยู่กันการเดินทางข้างหน้าอีกหรือเปล่า สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวของเพชรพระอุมากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเล่มที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในตอนที่พีคที่สุด ทั้งเข้มข้นทั้งน่ากลัว นั่นก็คือเล่ม7จอมผีดิบมันไตรครับ คือต้องบอกว่าเล่มนี้แหละครับที่เปลี่ยนโทนของเรื่องไปเลย จากการผจญภัยในป่าล่าสัตว์แบบที่เราคุ้นเคย มันกลายเป็นการเผชิญหน้ากับอำนาจลึกลับ ไสยศาสตร์ มนต์ดำแบบเต็มๆตัว เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญอย่างแท้จริงในภาคแรกเลยก็ว่าได้ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะไล่เรียงกันในวันนี้ก็มีตั้งแต่การก้าวเข้าไปในดินแดนต้องคำสาป การปะทะกับกองทัพผีดิบ ไปจนถึงการเปิดตัวจอมขมังเวทอย่างมันไตร แล้วก็ปริศนาของแง่ทรายที่เริ่มเผยออกมา ก่อนจะไปถึงจุดที่การเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ก้าวแรกสู่ความสยองกันเลย เมื่อคณะเดินทางของรพินทร์ไพรวัน ได้เดินลึกเข้าไปในเขตป่าที่มันไม่ธรรมดาอีกต่อไป มันคือเขตแดนต้องห้ามที่มีคำเล่าลือว่า ใครที่เข้าไป ไม่เคยมีใครได้กลับออกมา ชื่อตอนจอมผีดิบมันไตรนี่ก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าศัตรูหลักคือใคร เหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นในเขตอาถรรพ์ลึกที่มีปราสาทโบราณตั้งอยู่ และนี่คือครั้งแรกเลยที่คณะเดินทางต้องเจอกับศัตรูที่ไม่ใช่คนหรือสัตว์ แต่เป็นอะไรที่มันอยู่เหนือธรรมชาติไปแล้ว การบรรยายบรรยากาศในตอนนี้คือสุดยอดมากครับ จากป่าร้อนชื้นธรรมดา มันก็ค่อยเปลี่ยนไป อากาศมันเย็นเยือกแบบผิดปกติ ทุกอย่างเงียบกริบจนน่าอึดอัด มันเป็นสัญญาณเตือนเลยว่า พวกเขากำลังเดินเข้าหาอะไรบางอย่างที่มันทรงพลังและชั่วร้ายมากๆ ที่แผ่ออกมาจากปราสาทเก่าแก่ตรงหน้านั่นเอง และแล้วสิ่งที่ทุกคนสังหรณ์ใจมันก็เกิดขึ้นจริงครับ แต่สิ่งที่ออกมาต้อนรับพวกเขาเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่มันคือกองทัพของสิ่งที่เคยตายไปแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ ทีมพลานระดับพระการที่ผ่านสิ่งสารสัตว์มานับไม่ถ้วน ตอนนี้กำลังจนตรอก อาวุธปืนที่เคยใช้ได้ผลเสมอมา ยิงไปเท่าไหร่มันก็ทำอะไรกองทัพผีดิบพวกนี้ไม่ได้เลย ยิ่งสู้พวกมันก็ยิ่งลุกขึ้นมาใหม่ มันเป็นวินาทีที่ทุกคนตระหนักแล้วว่าศึกครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งไหน เพราะคู่ต่อสู้ของพวกเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอีกต่อไป ทีนี้พอพวกสมุนผีดิบเป็นแค่ตัวประกอบคำถามสำคัญก็คือ แล้วใครล่ะ คือตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ ใช่ครับคำถามนี้มันก้องอยู่ในหัวของทุกคนในตอนนั้นเลย ใครกันแน่ที่มันมีอำนาจปลุกคนตายให้มาเป็นกองทัพแบบนี้ได้ แล้วก็สร้างอาถรรพ์สุดสยองนี้ขึ้นมา และคำตอบก็คือ มันตรายจอมขมังเวทผู้มีชีวิตเป็นอมตะจากการใช้มนต์ดำเขาคือเจ้าแห่งดินแดนต้องคำสาปแห่งนี้ ผู้บงการทุกอย่าง และเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่คณะเดินทางเคยเจอมาเลยครับ ในจังหวะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะจบสิ้น ความหวังดับวูบลงไปแล้ว จู่ๆก็มีคนคนหนึ่งก้าวออกมาเพื่อจะพลิกสถานการณ์ทั้งหมดครับ นึกภาพตามนะครับทุกคน ทุกคนกำลังจะตาย อาวุธก็ใช้ไม่ได้ผล แต่แล้ว แง่งทรายพรานป่าชาวกะเหรี่ยงที่ปกติจะเงียบๆ ที่ทุกคนมองว่าเป็นแค่คนนำทาง กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดหวังมาก่อน และนี่คือจุดพีคของเรื่องเลยครับ ชายที่ทุกคนเห็นเป็นแค่ลูกหาบธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จู่ๆกลับร่ายมนต์คาถาโบราณที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แถมยังรู้จุดอ่อนของมันตรายอีกต่างหากคำถามคือ เขารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง การกระทำของเขาเนี่ยมันช่วยทุกคนให้รอดตายก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างปริศนาที่ใหญ่กว่าเดิมเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเขาขึ้นมา ถึงแม้คณะเดินทางจะรอดมาได้นะครับ แต่คำถามใหญ่มันก็เกิดขึ้นในใจของทุกคนแล้วว่า ตกลงแล้ว แง่ทรายคือใครกันแน่ และปริศนานี้แหละครับ ที่จะเป็นปมสำคัญมาก ๆ ในการเดินทางครั้งต่อไป แต่ชัยชนะที่ได้มาเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงมากครับ และมันได้เปลี่ยนเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ไปอย่างสิ้นเชิง
เพราะว่าในการต่อสู้กับมันไตรครั้งนี้ คณะเดินทางต้องสูญเสียบุคลากรคนสำคัญไปหนึ่งคนครับ ซึ่งมันเป็นความสูญเสียที่สร้างบาดแผลให้กับทุกคน และเป็นเครื่องย้ำเตือนเลยว่า ภารกิจที่ทำอยู่เนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตจริง ๆ
และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องเลยครับ หลังจบศึกนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วว่า ภารกิจของพวกเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การตามหาคนหายอีกต่อไปแล้วแต่มันได้ขยายสเกลกลายเป็นการต่อสู้เพื่อทำลายล้างอำนาจมืดที่ครอบงำดินแดนแห่งนี้อยู่ เป้าหมายมันใหญ่ขึ้น และอันตรายกว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลยครับ การปราบมันตรัยได้สำเร็จเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ว่า ในเมื่อจัดการจอมปีศาจไปได้หนึ่งตนแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรที่น่าสะพรึงกลัวกว่านี้ รอพวกเขาอยู่กันการเดินทางข้างหน้าอีกหรือเปล่า